สวัสดีทุกคนจาก จังหวัดตรังอำเภอสิเกาทุกคน วันนี้เรามาบ้านพี่สอง เราจะมาดูว่าบ้านพี่สองที่ขี้โม้นักหนาเนี่ยมันมีอะไรบ้างเขาโม้ไว้เยอะมาก เขาบอกว่าบ้านเขาเนี่ยเที่ยววันเดียวไม่หมดแต่วันนี้เราจะเที่ยวภายในวันเดียวให้หมดให้ได้ เดี๋ยวเรามาลองก่อน แล้วก็หลังจากนั้นให้ทุกคนมาเที่ยวได้ โอเคไว้เจอกัน
พี่จะพาน้องลองใต้
ตอนนี้อยู่ที่ไหนพี่สอง
ตอนนี้เราอยู่กันที่บ่อหินฟาร์มสเตย์อำเภอสิเกา
วู้ฮู้ สิเกาเป็นบ้านเกิดของคนสวยน้อยกว่าหนู
เอ้ยตายแล้วคนสวยแบบพี่นี่เองค่ะคนตรังหน้าตาดีทุกคนนะ
ให้วันหนึ่ง
และที่สำคัญนะคะตรังไม่ได้มีดีแค่หน้าตาเพราะว่าเรามีธรรมชาติมีของกินของดีของเด็ดครบที่นี่ค่ะน้องเวฟคะที่นี่จริงๆแล้วจะบอกว่าเป็นพิกัดลับที่ไม่ลับ
เอา Unseen
Unseen นะคะพี่จะพาน้องเวฟไปชมระบบนิเวศอันสมบูรณ์
แอบเห็นแล้วเมื่อกี้
แอบส่องจะพาน้องเวฟไปพอกผิวนะคะคือกลับมากลายเป็นคนใหม่เลยค่ะคุณผู้ชม
คือพี่สองเป็นอย่างนี้ได้เพราะพอกผิว
ใช่เพราะว่าคนที่นี่ผิวดีทุกคนนะคะพร้อมหรือยัง
จริงค่ะไป
พร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมกันแล้วไปกันเลยค่ะคุณผู้ชมเจอเลยค่ะ
พร้อมแล้ว ไปกันเลยวู้ ไหนทางไหนพี่สองสิ
น้องกระโดดลงไปได้เลยค่ะกระโดดลงไปได้เลยเวฟยาว
อ๋อ อันที่เป็นหลังๆนี่คือบ้านคนใช่ไหมพี่สอง
ใช่ค่ะเป็นบ้านคนหมดเลยน้องเวฟก็
อาชีพส่วนใหญ่ก็เป็น
ออกเรือหาปลาหมดเลยแล้วอาหารทะเลของคนสิเกาค่ะ
เอาเรือหาปลา
จะสดมากทำไมคนภาคใต้อ่ะถึงทำกับข้าวกินเองเพราะเขาหาวัตถุดิบได้เลยจากแถวบ้าน
ถูกต้อง
ยังคงสมบูรณ์อยู่จะบอกว่าแค่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาคุณจะเห็นเลยว่าการตัดกันของสีเขียวมรกต
ในน้ำเนาะ
แล้วก็ต้นป่าโกงกางแล้วก็ท้องฟ้าเป็นสีฟ้าแล้วมีก้อนเมฆเนี่ยมันสวยมากเป็นภาพที่เราแบบทำคอนเทนต์อัพลง story ได้แบบฉ่ำอ่ะ
จริงจริงจริงถึงทางแยกกันที่สองเราคงต้องแยกทางกัน
เธอลงตรงนี้เลยเดี๋ยวพี่ค่อยมารับ
โอเค
ถึงช่วงเวลาคืนเวฟกลับสู่ธรรมชาติ
เอา ตอนนี้เราอยู่กันที่
บ่อน้ำพุร้อนเค็มค่ะคุณคะ signature ที่มาแล้วต้องมาให้ถึงค่ะ
ใช่แล้วก็บอกว่ามีการด้วย
เที่ยวอย่างนี้เลย
สปาโคลน
สปาโคลนสิ่งที่รอคอยที่สุดของทริปนี้นั่นเองนะคะ
ใช่ครับผมไป
Let's go ค่ะ
Lady First
เวฟเขามีความน่ารักนิดนึงค่ะผู้หญิงไปก่อนแล้วก็ผู้หญิงปิดท้ายนะคะน้องเวฟสุดยอดเลยจริงๆนะอุ้ยมีปูมาต้อนรับเราด้วยเวฟ
ไปกันเลย กามดามจังหวะ
กามดาบค่ะปูกามดาบมาต้อนรับพวกเรานะคะ มาถึงแล้วค่ะพี่เบนที่นี่คือ
ครับ เส้นทางนี้ก็จะไปดูบ่อน้ำพุร้อนเค็ม
อ๋อ
เป็นบ่อน้ำร้อนเค็มเป็นบ่อน้ำที่ผุดขึ้นมาจากเองจากธรรมชาตินะครับ
แต่น้องแอบเห็นว่ามันมีทำเป็นฐานการเรียนรู้อะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหมครับผมแถวนี้
เส้นทางศึกษาธรรมชาติในป่าชายเลน
อ๋อ
รูกลมๆเห็นไหม
ครับผม
อันจะเป็นรูสะแหมหรือว่าปูเพี้ยวที่ชาวบ้านก็รู้เรียกว่าปูเพี้ยว
ค่ะ อ๋อ
ที่เขาจับไปทำปูดองทำต้มทำ นั่นรูใหญ่ๆเห็นไหมตอน
อ่า
โอ้
นี้มันกำลังนอนอยู่ในรูก็จะออกหากินในตอนกลางคืน
มันจะออกตอนไหนอะ ตอนกลาง
มืด
อ๋อ
คืน
พันไม้เด่นเขามีพันไม้เด่นอะไรบ้างคะที่นี่พี่เบน
มีอะไรบ้างตรงนี้
มีโกงกลางใบเล็ก
เออ
กลางใบใหญ่ สังเกตดูที่ใบ
สังเกตดูที่ใบนะคะ
ใช่ใบเล็กไม่ใช่ใบจะเรียวๆ
อ๋อนี่ใบใหญ่
ค่ะ
นี่ตะบูน
อ๋อตะบูน
จะมีตะบูนดำกับตะบูนขาว
อืม ค่ะ
ซึ่งมันต่างกันที่ลำต้น
เลิศมากเลิศมาก
ตะบูนมีดำขาวตรงกลางมีเล็กใหญ่
ใช่ มาถึงแล้ว
โอ้
ปั้นปั้นปั้น
นี่เป็นบ่อน้ำร้อนเข้มนะครับความร้อนอยู่ที่ประมาณ7 องศานะครับลงไปสัมผัสได้นะครับ
โอ้
เป็นบ่อน้ำร้อนที่ไม่มีกลิ่นของกำมะถันนะครับโคลนเนี้ยโคลนที่ใต้บ่อน้ำพุร้อนสามารถปอกตัวปอกอะไรได้ทำไมผิวพรรณมันเต่งตึงได้นะครับเอาเท้าจุ่มดูเอาเท้าจุ่มเล่เอาเท้าจุ่มเล่ครับจิ้มได้นะครับ
น้องลงก่อนเหรอ รอ
ดิฉันรับบทเป็นพี่เลี้ยง
พี่ต๋อง
ยังไงคะน้องเวฟ
ลงมาเร็ว
เราก็จะได้ผิวเนียนดีแบบผิวสุขภาพดีไม่ต้องผิว
จริง นิ่มมาก
ถึงช่วงเวลาสำคัญนะคะพี่อายเราจะมาพอกผิวให้ผิวสุขภาพดีเมื่อกี้พี่แบนก็แนะนำมาเนาะว่าการที่เราเอาโคลนตรงนี้มาพอกเนี่ยจะทำให้ผิวพรรณเราสวยเปล่งปลั่งน้องเวฟไม่ต้องอิจฉานะคะล่วงหน้าไปก่อนแล้ว
หนูพอกไปแล้วค่ะไม่ต้องกลัวพี่
โอ้โหเวฟมาก่อนใครเลย
จริงๆน้ำผุดตัวนี้มันค้นพบมานานหรือยังครับผม
นานแล้วนานตั้งแต่พุทธอยู่แล้วครับ มันพุทธอยู่มานานแล้วเพียง
ตั้งแต่ก่อนคนก็รู้มาตัวนี้เป็นน้ำพุดน้ำร้อนใช่ไหม
เมื่อก่อนเนี่ยก็ไม่รู้ครับ เพียงแต่ว่าคนไม่รู้เมื่อก่อนเนี่ยเจ้าบ้านนี่จะกลัวมาแต่ว่าเวลาเนี้ย
อ๋อ
เวลามาทะเลเนี้ยคนจะไม่กล้าเข้ามาไกลแต่พอเมื่อมีโอมตะเตเนี่ยก็เลยคนหน้าเล้งแต่ว่าสามารถให้คนมาดูได้แต่สิ่งแปลกๆก็เลยก็บอกว่าตรงนี้เป็นน้ำพุทธ ก็เลยพามาสำรวจก็ได้ว่าไปเช็คโอ้เป็นมันก็ได้ดูว่าเป็นบ่อน้ำร้อนอันนี้จะมาต่างเรืออย่างเดียวนะครับไม่ต่างรถไม่สามารถมาได้
unseen อีกอันหนึ่งของโฮมสเตย์นี่เลย
1 2 3เริ่ม โอ้
รู้สึกผิวดีเลยใช่ไหมพี่สอง
โอ้โห รู้สึกมีความสุขนะคะมีความสุขสุขไปแล้วค่ะคุณ
สุขสอ สอเสือเสืออุกไก่มาก
ใช่ค่ะหุยเวฟอัศจรรย์มากคือแช่งไปปุ๊บก็สวยแบบนี้เลยค่ะคุณ
ไม่เกี่ยวค่ะ
เอาคนตรังก็เลยแบบหน้าตาดีอย่างนี้เล
อ๋อสวยเพราะน้ำผุด
ย และนี่ก็คืออีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญนะคะนักท่องเที่ยวทั้งหลายนะคะ
ครับผม เออ โอ้โห
พี่ภูมิใจนำเสนอมากตรงนี้หาดเก็บตะวัน
ตรงนี้เขาเรียกอะไรพี่ ว้าว
คุณจะได้เห็นพระอาทิตย์ตกดิน
เออ
จากตรงหาดสวยๆตรงนี้คุณจะเห็นทั้งป่าโกงกางเห็นน้ำทะเลเห็นท้องฟ้าสีฟ้าและเห็นดวงอาทิตย์ลำไร
เออ แม่ไกด์นำเที่ยวคนนี้เนี่ยบรรยายซะเห็นภาพเลย
ยอด เดี๋ยวคุณจะได้รู้ว่าบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินของที่ตรังเนี่ยมันสวยจับใจขนาดไหนคะน้องเวฟ
นอกจากจะพระอาทิตย์ตกดินแล้วที่นี่ทรายนุ่มมาก
แน่นอน
ไปเลยพี่สองเราจะต้องทำภารกิจหาปู
อุ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หนีบมือ
น้องเวฟจับปูหรือยัง
เห็นไหม นี่ตัว
จับปูแล้ว
เมียเห็นไหม
อันนี้เป็นตัวเมียตัวเมีย
ใช่ปิ้งมันใหญ่ๆ
อ๋อ
อันนี้คือโตสุดๆเลยใช่ไหมคะเต็มวัยแล้ว
ยังอันนี้ยังไม่โต
ยังโตได้มากกว่านี้อีกคะ
ยังโตกว่านี้อีกเหรอ
โตมากกว่านี้
นี่คือปูลมถูกไหมครับผมที่วิ่งเร็วๆ
ปูลม ใช่
โอ้
จะอยู่รอบๆหาดเก็บตะวันดูไหมกองดิน
ครับผม
นั้นจะเป็นรูของปู
เป็น
โอ
ลมทั้งนั้น
บ้านปูหมดเลย
้ เราดูกันแล้วว่ามันเป็นยังไงพี่สองเนี่ยรู้แล้ว
นี่ตัวเมียเห็นไหมนี่ตัวผู้
ถ้างั้นเราปล่อยมันกลับบ้านดีกว่าครับ
ปล่อยให้มันอยู่ตามธรรมชาติแล้วก็ผสมพันธุ์เกิดลูกเกิดหลานอยู่เต็มไปหมดเลย
ใช่ เอ
อยู่รอบๆหาดเก็บตะวันอยู่ต่อไป
ไป
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมมาเที่ยวก็จะเจอบ้องปูอีก
ใช่
เจอ
บ๊ายบาย
นะ ที่นี่บ้านพี่
สิเก้าตรัง
ที่นี่สิเกาบ้านสอง
เรามีถนนปลอดภัย
จริงเหรอ
น้องเวฟคะที่บ้านของพี่นะคะ จริง ๆ แล้วเรามีเรื่องราวดีๆ เยอะมากเลยค่ะ
นอกจากจะมีทะเลสวยแล้วยังมีอะไรอีกครับพี่สองวันนี้
เรามีถนนปลอดภัยค่ะ
โอ้
อยากรู้ใช่ไหมอยากรู้อยากรู้
อยากรู้แล้วอยากรู้แล้ว
เพราะฉะนั้นต้องเจอกับแขกรับเชิญในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ท่านรองสวัสัดีค่
บ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ะแนะนำตัวสักนิดนึงค่ะ
ครับกับผมนายวิทยาดิษระนะครับรองนายกเทศมนตรีตำบลสิเกานะครับ
เมื่อกี้พี่สองพูดถึงโครงการถนนยังไงนะครับผมอยากให้ท่านรองนายกช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับผม
อ๋อครับ ก็โดยตามนโยบายของรัฐบาลนะครับให้ท้องถิ่นนะครับดำเนินการ1ท้องถิ่น1ถนนปลอดภัยนะครับทางท่านนายกนะครับก็เชิญฝ่ายบริหารและก็สมาชิกสภานะครับแล้วก็ทางสถานีตำรวจภูธรอำเภอสิเกาของเรานะครับมาร่วมบูรณาการร่วมกันว่าจะแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับกฎระเบียบจราจรอย่างไรเพื่อลดอุบัติเหตุในท้องถิ่นเกี่ยวกับถนนปลอดภัยของเราครับผม
ก็ถือว่าเป็นการทำงานร่วมกันเพื่อสร้างถนนปลอดภัยในชุมชนนะคะ น้องเวฟ
ท่านรองครับผมมีความสงสัยว่าจริงๆแล้วสิเกาเนี่ยเป็นถนนหลายสายแล้ว
ครับผม
สาเหตุที่เทศบาลตำบลสิเกาเลือกถนนเส้นนี้เป็นถนนปลอดภัยเพราะอะไรครับผม
ครับเนื่องจากที่หน้าที่ว่าการอำเภอสิเกานะครับมันจะมีช่องทางหนึ่งที่ถนนไปสู่การท่องเที่ยวก็คือหาดปากเมงของเรานะครับแต่ว่าการสัญจรตรงนี้นะครับ
อืม
มันไม่เป็นระบบมีอุบัติเหตุมากถึงกับขั้นกับเสียชีวิตเลยนะครับ
โอ้
เลยทางเทศบาลจำเป็นต้องหาแนวทางเพื่อจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ให้มันลดลงแล้วก็ ไม่ให้เกิดขึ้นด้วยดีครับตรงนี้ครับผม้
อีกโอ
แล้วตอนนี้เรามีการขับเคลื่อนงานของโครงการอย่างไรบ้างคะ
ใช่ ครับตรงนี้ก็ได้มีจุดม้าลายหน้าโรงพยาบาลสิเกานะครับเพื่อลดอุบัติเหตุต่างๆแล้วก็หน้าโรงเรียนบ่อหินนะครับที่มีการใช้ของเด็กและก็ผู้ปกครองที่มาส่งเด็กตรงนี้นะครับผมทางเทศบาลนะครับได้สนับสนุนเกี่ยวกับเสาล้มลุกแล้วก็แท่ง
อืม อืม
barrier แล้วก็ไฟกระพริบ
จริงๆ แล้วนอกจากการทำงานร่วมกันกับภาครัฐ เรายังทราบว่ามีการทำงานร่วมกันกับน้องๆ ด้วยใช่ไหมคะ แอบเห็นมีน้องๆ มาร่วมกันรณรงค์มีกิจกรรมยังไงบ้างคะอันนี้
ก็ได้มีกิจกรรมต่างๆเชิญชวนกับทางโรงเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นสวมหมวกกันน็อกในการขับขี่รถป้องกันอุบัติเหตุในการใช้บริการบนถนนนะครับ
อืม แล้วในส่วนของการทำโครงการนี้ครับผมทางเทศบาลทำมากี่ปีแล้วครับผมในการทำงาน
ครับ ก่อนจะทำตอนนี้นะครับทางเทศบาลได้เข้าแผนไว้ตั้งแต่ปี 2562 จนถึง 2566 คือแผน 5 ปีของเทศบาลนะครับพอได้โอกาสจากนโยบายของรัฐก็ดึงจากแผนมาเข้าเทศบัญญัติงบประมาณตรงนี้นะครับ
อืม ก็คือทำมาเป็นแผน5ปีเลยนะครับผม
ครับผมครับ
แล้วหลังจากทำโครงการแล้วครับผมทางเทศบาลได้มีการประเมินผลจากผู้ใช้รถใช้ถนนหรือว่าเด็กๆทางโรงเรียนไหมครับผม
ครับผม ก็ตรงนี้นะครับผมคิดว่าความพึงพอใจในการใช้ของภาคประชาชนตอบรับได้ดีมากนะครับแล้วก็สำคัญสุดก็คือลดอุบัติเหตุในท้องถิ่นของเราตรงนี้
เห็นชัดมากค่ะ
สามารถบ่งบอกได้ว่าเราทำได้มาถูกทางตรงนี้นะครับผม ครับก็นี่น้องๆรู้ไหมครับถนนเส้นนี้นะครับก็นี่ทางเท้าที่ทางเทศบาลได้สร้างไว้ให้การออกกำลังกายของผู้สูงอายุ หรือว่าคนธรรมดาตอน
อ๋อ
อ
เย็นนะครับ ก็มีทางคนพิการด้วย
ืม
โอ
นะครับ ตรงนี้นะครั้บ
เป็นทางเท้าที่ทั้งกว้างทั้งใหญ่เลยครับผม
ครับผมครับ
ผลลัพธ์ของมันเนี่ยเห็นเป็นที่ประจักษ์นะคะแล้วก็คนที่สัญจรไปมาไม่ว่าจะเป็นคนทำงานเด็กผู้ปกครองเนี่ยก็ได้รับความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนด้วยนะคะที่สำคัญคือจะสังเกตว่าทางเท้าบริเวณ ถนนเส้นนี้ค่ะ
ครับผม
มีความสมบูรณ์แล้วก็ปลอดภัยมากๆด้วยนะคะน้องเวฟ
สำหรับของดีบ้านพี่สองวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าโครงการ1ท้องถิ่น1ถนนปลอดภัยของเทศบาลตำบลสิเกาเนี่ยครับผมเป็นจริงๆมันเป็นโครงการที่ทุกท้องถิ่นต้องทำและสามารถทำได้นะครับผมแต่ว่าที่สิเกาเนี่ยเราทำให้เห็นเป็นต้นแบบอยากให้ท่านรองนายกช่วยแนะนำนะครับผมถ้าอยากมีใครมีเทศบาลไหนหรือมีองค์กรไหนอยากจะมาเรียนรู้สามารถติดต่อได้ยังไงครับผม
ใช่ค่ะน้องเวฟ
ทางเทศบาลตำบลสิเกาของเรานะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับ ของเราก็มีดีหลาย ๆ อย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจัดการขยะ หรือว่าชมรมสถาบันพัฒนาชราบาล และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเรานะครับ ในกระบวนการของ การเรียนรู้ต่าง ๆ นะครับ เยอะแยะหมดนะครับ ตอนนี้นะครับ คือก็ยินดีต้อนรับทุก ๆ ท่านนะครับ ก็ในนามเทศบาลตำบลสิเกาของเรานะครับ ก็มีเบอร์ติดต่อนะครับ ก็เอาเบอร์ผมแล้วกันท่านรองนายกนะครับ
<laughs>
0869456217 นะครับ
เออ
ครับ สามารถติดต่อได้เลยครับผมครับ
สำหรับวันนี้นะคะน้องเวฟต้องขอขอบคุณท่านรองวิทยานะคะที่ได้ให้เกียรตินะคะมาแลกเปลี่ยนเรื่องราวสิ่งดีๆในอำเภอสิเกาค่ะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เป็นยังไงบ้างคะน้องเวฟวันนี้เราไปทะเลตรังช่ำทั้งวันเนี่ยเร่งตายหมากเลงตรงเด้งแล้ววันนี้
เออ เนี่ยเห็นไหม เหนื่อยแล้วนอนแล้วก็เลยพามานอนที่นี่วันนี้พามานอนที่พัทลุงบ้านน้องเองพี่สอง
ลิ้นพัน โอ้ที่นี่บรรยากาศดีมากเลยค่ะน้องเวฟ
ใช่ครับผมที่นี่ก็คือศูนย์หัตถกรรมกระจูดวันนี้ สงสัยใช่ไหมทำไมหัตถกรรมกระจูดเลยมีอย่างนี้ที่นี่เขาพัฒนาแล้ว
เมื่อพี่ว่าเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลยนะฉ่ำมาก
เราไปดูห้องกันดีกว่าพี่สอง
คุณพี่พร้อมนอนแล้วค่ะตอนนี้
ว้าวเป็นไงล่ะพี่สอง้
โอ ไม่ธรรมดานะพัทลุงเขาก็มีดีนะเนี่ย
บอกเลยว่าเราคูณ2จากตรังพี่สองสังเกตไหมว่าของตกแต่ง
โอ้ ไม่ยอมกันเลยใช่ไหม
เป็นไปด้วย
เป็นกระจูด
หัตถกรรมกระจูดทั้งนั้นเลยเราไปดูที่เตียงกันดีกว่า
ฉ่ำมงมาก
โห
พร้อมแล้วค่ะคุณน้องโอ้ยอย่าแย่งกันค่ะโอ้ยอย่าแย่งกันค่ะพร้อมแล้วค่ะเวฟครับพี่จะนอนแล้วค่ะไม่พูดแล้วไม่คุยด้วยแล้วเก็บแรงพรุ่งนี้ไปแล้วค่ะ
เตียงนี้เลยใช่ คุณพี่ นี่เหนื่อยนะ นี่เหนื่อยไม่อยากเถียงแล้วนะ นอนกันเถอะพี่สอง